สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์ที่ 4 นะคะ เรื่องรับน้องใหม่หัวใจปิ๊งปิ๊งค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ที่จะไปเรียนในเรื่องต่อไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้เด็กๆนะคะ เขียนผังงานหรือว่าโฟลชาร์ตใช่ไหมคะ จากตาชั่งแสนกลนะทำกันไปเรียบร้อยแล้ว หลายคนถ่ายรูปส่งงานให้ครูแล้ว สัปดาห์นี้นะคะ หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะคะ เล่มนี้ใครยังไม่ได้มารับมารับด้วยนะคะ เรามาดูข้อต่อไปนะคะ หน้าที่ 10 นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาผังงานด้านล่างนะคะ แล้วสรุปว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยช็อกโกแลตถุงใดที่มีน้ำหนักมากที่สุดนะคะ เติมตัวอักษรของถุงช็อกโกแลตลงในช่องว่างแต่ละตำแหน่งต่อไปนี้นะคะ ในหน้าที่ 10 เขามีมาให้แล้ว อันนี้ง่ายมากๆเลยก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยดูจากตาชั่งนะคะ ว่าถ้าเกิดตาชั่งเนี่ยมันสูง อันไหนที่สูงแสดงว่าอันนั้นเบา แต่ถ้าอันไหนที่ต่ำแสดงว่าอันนั้นทำไมคะ หนักนั่นเองนะคะ ในกรณีแรกเลย ถ้าครูนับจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะลูก ถ้าในกรณีแรกเนี่ยถุง B หนักกว่าถุง C สรุปว่าถุงไหนมีน้ำหนักมากที่สุดนักเรียนดูจากตาชั่ง อันแรกน่าจะเป็นถุงอะไรคะ ถุง C ใช่ป่ะ เพราะว่าถุง C เนี่ยอยู่ต่ำกว่าถุง B นั่นเอง นักเรียนก็ตอบถุง C ลงไปเลย ง่ายไหมคะ ง่ายมากเลยนะ ทีนี้ดูข้อที่ 2 แค่ดูที่รูปก็รู้แล้วว่าต้องเป็นถุงอะไรระหว่าง B กับ C ก็ต้องเป็นถุง B นั่นเอง เพราะถุง B มันต่ำกว่าใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกันข้อ 3 ถุงที่ต่ำกว่าก็คือถุง C นะคะ นักเรียนเขียนลงไปเลยนะ และข้อที่ 4 ถุงที่ต่ำกว่าก็คือถุง A นะคะ ถุงไหนต่ำกว่าแสดงว่าถุงนั้นหนักกว่า ง่ายไหม อันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ดูแค่จากรูปเท่านั้นเอง ไปต่อเลยค่ะ มา อันนี้นะคะมีอยู่หลายข้อเหมือนกัน ตาชั่งแสนกลข้อที่ 3 นะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะเขียนมาให้เราครึ่งหนึ่งแล้วหรือเปล่า ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะ ข้อที่3นะคะ ให้นักเรียนเขียนผังงานแสดงวิธีการหาถุงช็อกโกแลตที่มีน้ำหนักมากที่สุด โดยเติมจากผังงานด้านล่างให้สมบูรณ์นะคะ เขามีมาให้เราจนถึงการตัดสินใจในส่วนนี้ใช่ไหมมีจุดเริ่มต้น ชั่งถุง A กับถุง C นะคะ การตัดสินใจเงื่อนไขของเขาก็คือ ถ้าถุง A หนักกว่าถุง C นะ เดี๋ยวเราจะเขียนไปทางขวามือก่อน เอาใช่ก่อนละกันนะ ถ้าใช่นะ ถุง A กับถุง B ถุง A หนักกว่าถุง B เราก็จะสรุปได้ว่ามันก็จะสลับตำแหน่งกันเอง เด็กๆไม่ต้องงงเลยนะ เนี่ยถุง A หนักกว่าถุง B ถ้าใช่ สรุปว่าถุง A มีน้ำหนักมากที่สุด แต่ถ้าไม่ใช่สรุปว่าถุง B มีน้ำหนักมากที่สุด เห็นปะไม่ยากเลยนะ มันแค่สลับตำแหน่งกันเฉยๆไม่ใช่ก็เหมือนกันนะคะ เราแค่ชั่งถุง C กับถุง B ใช่ปะ แล้วเราดูว่าถ้าถุง C หนักกว่าถุง B ใช่ เราก็สรุปได้เลยว่า C หนักกว่า แต่ถ้าไม่ใช่แสดงว่า B หนักกว่า เห็นปะคะข้อเนี้ยไม่ยากเลยนะ ให้เราเขียนต่อไปเองใช่ปะ เพราะว่าเขาเขียนมาให้เราถึงขั้นตอนการตัดสินใจแล้วนั่นเอง ใครเขียนไม่ทันนักเรียนหยุดหน้าจอไว้เลยนะคะ และนักเรียนก็ลอกลงไป อย่าลืมนะว่าให้ใช้ดินสอนะคะ เด็กๆเอาดินสอมาเขียนต่อจะดีกว่า มันจะทำให้งานเราสวยกว่าลบได้นะคะ ที่สำคัญครูบอกไปในไลฟ์สดแล้วนะว่าให้เด็กๆเนี่ยเขียนสัญลักษณ์ให้ถูกต้องนะคะ การเขียนผังงานเนี่ยไม่ใช่เขียนสัญลักษณ์อะไรก็ได้นะคะ ต้องเป็นไปตามแต่เงื่อนไข เพราะอะไร เพราะว่าคนที่เขามาดูในระบบเราเนี่ย เขาจะได้รู้เรื่องว่าอันเนี้ยเป็นการเริ่มต้น อันนี้เป็นสัญลักษณ์ให้ปฏิบัติ อันนี้เป็นสัญลักษณ์การตัดสินใจ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของการเขียนโฟลว์ชาร์ตถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเขียนระบบนะคะ อันนี้ไม่ยากเลยแค่สลับตำแหน่งกันเอง เด็กบางคนบอกว่า อูครูงงอ่ะ ครูพูดเร็ว จริงๆนักเรียนหยุดคลิปแล้วนักเรียนดูตามไป นักเรียนจะเข้าใจเลยว่ามันแค่สลับตำแหน่งกันเองเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ใบกิจกรรมที่ 1.3 นะคะ พิชิตฝั่งแม่น้ำ จริงๆเขามีตัวอย่างให้เราดูในหน้า 12 กับ 13 นะคะ เรื่องข้าวมันไก่ใช่ป่ะ อันนั้นเขาเป็นสถานการณ์สมมุติให้ แต่ทีนี้จริงๆที่เราต้องทำมันอยู่ในหน้าที่ 14 กับ 15 นะคะ โจทย์ยาวมาก สถานการณ์ยาวมาก เขาบอกว่า โป้งเนี่ยต้องการพาอิ่มและสัตว์ข้ามแม่น้ำโดยใช้เรือนะคะ ซึ่งเรือจะรับน้ำหนักได้เพียง1หรือ2คน มีตัวด้วยนะ เท่านั้น โป้งเพียงคนเดียวเนี่ยพายเรือได้ เมื่อมองไปยังฝั่งตรงข้ามจะเห็นเป็นเงาของสุนัขหรือแมวตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งจะรู้ว่าเป็นสุนัขหรือแมว เมื่อโป้งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้น ให้นักเรียนเขียนผังงานเพื่อบอกวิธีพาอิ่มและสัตว์ข้ามฝั่งตามข้อมูลที่กำหนดนะคะ ข้อมูลที่1เขาบอกว่าสัตว์ที่อยู่ข้างโป้งเนี่ยมี1ตัวก็คือแมว เงื่อนไขก็คือโป้งไม่สามารถปล่อยอิ่มหรือแมวอยู่กับสุนัขตามลำพังได้โดยที่ไม่มีโป้ง เราจะทำยังไงดี เงื่อนไขยาวมาก สถานการณ์ยาวมาก คือจะมี เราต้องตัดสินใจอะว่าเราจะเอาใครไป ข้ามฝั่งไปก่อน ใช่ไหมคะเริ่มต้นเลยเราปักธงเขียวนะ สัญลักษณ์นี้ยังคงมาเหมือนเดิมนะคะ สัญลักษณ์ให้ปฏิบัติงานก็คือให้โป้งพายเรือ แน่นอนว่าอิ่มคงพายไม่ได้หรอกนะ แล้วก็หมาแมวก็คงพายไม่ได้ เพราะนั้นในโจทย์นี้โป้งต้องเป็นคนพาไปนะคะ การตัดสินใจก็คือว่าพาแมวข้ามฝั่งตรงข้าม ใช่ไม่ใช่ขึ้นมาเลยนะคะครูไปฝั่งใช่ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าพาแมวไปฝั่งตรงข้ามนำแมวขึ้นฝั่งถูกไหมคะ นำสุนัขขึ้นเรือและพาไปฝั่งตรงข้ามนะคะ เราจะเอาแมวขึ้นฝั่งและพาสุนัขไปฝั่งตรงข้าม เพื่อไม่ให้มันเจอกัน นักเรียนเข้าใจปะถ้าเราเจอกันปุ๊บอะหมากับแมวเขาจะกัดกันอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือนำสุนัขขึ้นฝั่งและก็นำอิ่มขึ้นเรือไปฝั่งตรงข้าม นักเรียนเข้าใจไหมคะ พอเราเอาแมวมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วเราค่อยมานำอิ่มนะคะ กับสุนัขค่อยไปด้วยกัน โดยมีโป้งขั้นกลาง แต่ถ้าไม่ใช่เราจะนำอิ่มไปก่อนนะ อันนี้นะพาแมวนะใช่กับไม่ใช่นะ ถ้าใช่เราพาแมวไปก่อน แต่ถ้าไม่ใช่เราจะพาอิ่มขึ้นฝั่งไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำสุนัขขึ้นเรือพาไปฝั่งตรงข้าม เพื่ออะไรเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเจอกันนะคะ แล้วก็นำสุนัขขึ้นฝั่งและแมวขึ้นเรือไปอีกฝั่งตรงข้ามนะคะ เพื่อไม่ให้เขาเจอกันนั่นเอง เป็นอันจบนะคะ ใครที่ยังไม่เข้าใจนักเรียนหยุดคลิปไปก่อนนะแล้วหยิบดินสอมาวาดเงื่อนไขลงไปในหน้า 15 ได้เลยนะคะ ใช้ดินสอนะลูกนะคะ หยุดไว้ก่อนได้นะคะ ต่อไป มาดูหน้าที่ 17 กันบ้างนะคะ ข้อมูลที่ 2 เขาบอกว่าสัตว์ที่อยู่ข้างโป้งมี 2 ตัวคือหนูและแมวนะคะ มีหนูกับแมว เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ไม่เหมือนเมื่อกี้แล้วนะ เมื่อกี้เป็นสุนัขกับแมวใช่ไหมอันนี้เป็นหนูและแมว เงื่อนไขก็คือหนูจะอยู่กับแมวโดยลำพังไม่ได้อีกแล้วนะคะเริ่มต้น ขึ้นมาเลย โป้งเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้องเป็นโป้งพายเรืออยู่แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พาแมวไปฝั่งตรงข้าม เพื่ออะไร เพื่อไม่ให้เขาเจอกัน ถ้าใช่เนี่ย เราจะนำแมวขึ้นฝั่ง นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำสุนัขไปฝั่งตรงกันข้าม นะคะ เพราะว่ายังมีสุนัขอยู่นะ เพราะว่าสุนัขมันมาจากข้อที่แล้วใช่ไหม นำสุนัขไปฝั่งตรงข้าม แล้วก็พาอิ่มขึ้นเรือไปฝั่งตรงข้ามนะคะ เสร็จแล้วนำอิ่มขึ้นเรือกลับไปรับหนู เพราะว่าอิ่มมาคงไม่กัดหนูหรอกใช่ไหมอิ่มไม่ใช่แมวเนาะยังไงเขาก็ไม่กัดและที่สำคัญคือแมวเขาก็ไม่อยู่กับหนูนะคะหลังจากนั้นนำหนูขึ้นเรือและพาอิ่มไปฝั่งตรงกันข้ามแค่นี้เขาก็จะไม่เจอกันแล้วถูกไหมคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราจะนำหนูขึ้นฝั่งก่อนเนาะเงื่อนไขเป็นพาแมวขึ้นฝั่งใช่ไหมแต่ถ้าไม่ใช่นะเราจะนำหนูขึ้นไปฝั่งก่อนหลังจากนั้นกลับไปรับอิ่มที่ฝั่งตรงข้ามนะคะไปรับอิ่มที่ฝั่งตรงข้ามนำอิ่มขึ้นเรือและพาไปฝั่งตรงข้ามไม่ให้เขาเจอกันนะคะนำอิ่มขึ้นฝั่งและนำสุนัขขึ้นเรือไปยังฝั่งตรงข้าม นำสุนัขขึ้นฝั่งและพาแมวไปยังอีกฝั่งตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่เจอกันนะคะอันนี้อาจจะเงื่อนไขเยอะนิดนึงเนาะด้วยความที่ แมวกับหนูเจอกันไม่ได้นั่นเองนะคะ หยุดคลิปไว้นะคะแล้วนักเรียนก็วาดลงไปในหน้าที่17ได้เลยค่ะ โอเคจบแล้วนะคะสำหรับบทที่1เรื่องรับน้องใหม่หัวใจปิ๊งปิ๊งอาจจะมีเงื่อนไขอาจจะมีเรื่องใหม่ๆที่ทำให้นักเรียนไม่เข้าใจได้นะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารู้ค่ะว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยการเรียนการสอนอาจจะยากลำบากนักเรียนอาจจะถามครูได้ไม่สะดวกเหมือนตอนที่เราเจอกันในห้องเรียนเดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีเวลาครูจะทบทวนให้อีกทีเวลาที่เรามาเจอกันนะคะเรามาสรุปการเรียนการสอนในบทที่1กันก่อนเลยดีกว่านะคะเรื่องแรกเนี่ยทำให้เราได้รู้เรื่องการใช้ตาชั่งสองแขนใช่ไหมเราสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักได้เราจะรู้ว่าถ้าสิ่งของไหนที่มีขนาดหรือว่าน้ำหนักที่มากกว่ามันจะอยู่ต่ำใช่ไหมคะแต่ถ้าสิ่งของไหนที่มีน้ำหนักเบามันก็จะอยู่สูงนั่นเองนะคะอันนี้ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้การใช้ตาชั่งสองแขนเนาะอีกอันนึงก็คือการเปรียบเทียบเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีนะคะอาจจะทีละชิ้นก็ได้นะคะหรือจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆแล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบกันก็ได้นะคะจะสังเกตเห็นจากคลิปวิดีโอที่ครูเคยเปิดให้นักเรียนดูก็คือการชั่งกล่องของขวัญเห็นไหมคะอาจจะชั่งทีละกล่องก็ได้หรือว่าจะเป็นกลุ่มก็ได้ ต่อไปนะคะวิธีการแก้ปัญหา1-1เนี่ยอาจจะมีได้หลายวิธีนะคะขั้นตอนเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันแล้วก็อาจจะสามารถ แก้ปัญหาเช่นเดียวกันได้มีหลายวิธีที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อะใช่ไหมคะอย่างเวลาที่เราจะพาแมวพาหนูข้ามฝั่งเนี่ยเราจะเอายังไงดีอาจจะมีอีกหลายวิธีอาจจะมีคนที่เขียนแผนผังได้ดีกว่าที่ครูเขียนก็ได้นะคะมีหลายวิธีต่อไปค่ะเขาบอกว่าการแสดงขั้นตอนในการแก้ปัญหาเนี่ยทำได้โดยการเขียนรหัสลำลองหรือการเขียนผังงานนั่นเองนะคะเราจะช่วยทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อไป ผังงานใช้ออกแบบหรือแสดงขั้นตอนการทำงานต่างๆนะคะ ช่วยให้เราเข้าใจการทำงาน ให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะ สามารถตรวจสอบย้อนกลับว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้ผังงานเนี่ยแสดงขั้นตอนการทำงานต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยเราก็จะต้องมีเขียนผังงานเป็นนะคะ ต้องมีการวิเคราะห์ระบบนำไปสู่การเขียนโปรแกรมนั่นเอง ต่อไปค่ะสุดท้ายเนาะสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานนะคะ ก็จะมีการเริ่มต้นจบปฏิบัติการตัดสินใจแล้วก็ทิศทางนั่นเอง คือครูอยากให้นักเรียนจดจำสัญลักษณ์การเขียนผังงานให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันจะนำไปสู่การเขียนผังงานได้ถูกต้องนั่นเอง ครูก็เลยจะเน้นย้ำแล้วก็หลายคนที่ทำงานผิดมาครูก็จะให้ปรับเปลี่ยนแก้ไขนะคะ เราจะได้จำไว้ว่า เวลาเราจบป.6 ไปเนี่ยพอขึ้นม.1 ม.2 เนี่ยเขาสอนเราเรื่องนี้เราจะได้รู้เราจะได้แม่นในเรื่องของหลักการในการเขียนผังงานนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ ส่งงานมาที่ LINE Official ของครูเหมือนเดิมเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ส่งงานเก่าก็ตามงานเก่าด้วย ใครที่ยังไม่ได้มารับแบบฝึกหัดก็มารับด้วยนะคะ เราคงจะได้เรียนออนไลน์กันอีกนานเลยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เด็กๆมีความกระตือรือร้นในการเรียนการสอนนิดนึง เพราะว่างานทุกชิ้นทุกอย่างที่ให้นักเรียนทำเนี่ยครูให้คะแนนนะคะ แล้วครูก็จะมีการสอบด้วยนะ สำหรับคาบนี้นะคะ ในสัปดาห์ที่ 4 ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์สดเนาะ นะคะสำหรับสัปดาห์นี้